ครับสัญญาณมาครับเริ่มการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาทองสองทีมมาดูลูกนี้กันก่อนครับกองพบแล้วก็ไหลมาแล้วลูกนี้เดียวเดียวแล้วยิงโอ้โห ไม่ติดกันนี้เอาแล้ว ซุปเปอร์เดบิวต์ครับธนดลยอดแก้ว ต้องดูเลยครับว่าระดับวินาทีมาอีกแล้วครับ โอ้โห ศูนย์จุดสามศูนย์ ครับเกือบจะทำลายสถิติครับโอ้โหอะไรกันนี่ เริ่มต้นไม่กี่อึดใจครับได้ประตูแล้วครับนารายณ์เต็ดครับแล้วก็เป็นทันเดอร์ธนดลครับ โอ้โหนี่สุดจริงๆ เดินเต็มสวนครับไคโอมาแล้วไคโอขอโชว์ไคโอแหวกหนึ่งไคโอเจอดวลหนึ่งต่อหนึ่งแล้วไหลมาช่วงนี้อาโด จุดโทษเลยครับคุณผู้ชม เข้าจากด้านหลังครับ แม้ว่าจะใช้ไหล่กระแทกแต่ก็ไปกระแทกที่หลังนะมาดูวัดช้ากันครับ
อ่ามาดูภาพช้าครับจังหวะนี้
นี่แตะมาเนี่ยอานนท์แตะแล้วก็อู้
ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน
ช่วงนี้ขึ้นมาแล้วฮาบิบฮาบิบซิงก้าฮาบิบแล้วก็ปั่นโค้งๆไปเสาสองแล้วก็ลูกนี้มองอาแล้วก็โหลูกนี้โหเรียบร้อย หน้าครับ
ดูภาพช้าหน่อยภาพช้าหน่อย
อ้าว แล้วก็ยังไงครับยกแล้วก็อ้าว ให้เป็นประตูครับโอ้โห การได้ยิงแล้วก็ง้างโอ้โหชนเสาครับแล้วก็แถวสองเลี้ยงเสียมาได้แล้วเข้ามาทางปืนลูกนี้เรายิงไล่เอาแล้วเทียนมาสุชาติชัยใหญ่เปิดเกมโด่งๆขึ้นมาแล้วก็ลูกนี้ปัดออกมาลื่นๆโอ้แล้วแปไม่เข้าครับเอาแล้ว แล้วก็ลูกนี้ขึ้นหลังไปก่อนครับตรงนี้ใจวาดแล้วก็ลูกนี้เจอสวนแล้วครับเพื่อนมาโล่งๆแล้วเพื่อนมาว่างแล้วลงยิงไล่ เสมอเช่นกันครับไหนไปแล้วมายังไง
ไคโอ ไปได้ด้วย แล้วก็เปิดมา กองพบ
กองพบขออีกอีกหรือเปล่าครับแล้วก็โยกบอลมามงลูกนี้ แรงไป
สามต่อสาม สามต่อสามแล้วก็แทงมาลูกนี้อับดุลซาลา
โอ้โห เกือบไป ตามมาอานนท์อานนท์เปิดมาแล้วก็ลูกนี้มงย่อยๆเข้าซองครับยังดีโตมาแล้วยังไงเปิดย่อยๆแล้วก็ลูกนี้เคลียร์มาได้เอาแล้วก็ตั้งตั้งปืนปัดออกมาได้ครับโอ้โห มาแล้วมันโซเพื่อนมาขอแล้วมันโซแทงมาสวยครับแล้วก็ไคโอรอมาแล้วรอมาน้อย ไม่ยอมครับ
นี่ฮะเล่นสั้นแล้วครับ
โอ้มันเต็มนะครับตอนนี้ยึกยึกยักยักครับ ไปเองครับโอ้โห ช็อตแห่งฤดูกาล ไม่ได้ครับคุณผู้ชมเพื่อนขึ้นมาแล้วยังไงมีพื้นที่แล้วก็เปิดยัดมาไม่ล้ำครับลูกนี้ไปเลยครับไคโอคนเดียวเดียวเดียว
แล้วก็ยังไง
แล้วก็
ต้องจบให้ได้ต้องจบให้ได้
พ้นอันตราย แล้วก็ขึ้นมาแล้วอ้าวทีมเยือนกันบ้างมาแล้วแล้วก็เป็นลูกนี้ลมยิงไล่โอ้โห
สามสอง
สามสองเว้ยเฮ้
อะไรครับเนี่ย
ยไม่ยอมเว้ย เอาดิ
เอาดิ มัน มัน
โอ้ยเด็กนี่มีของเลยไป
เด็กนี้มีของ
ไปแจ้งเกิด
แล้วก็จบเกม แล้วก็จบเกม
จบเกมครับนารายณ์จะไปก่อน ให้